เบิ่งเด้อครับ บ่าวเอกกลับมาบ้านโดยที่บ่ได้บอกสิว่าจั่งใด สวัสดีครับ
เกิดมาแก้วตายาใจ
เอา สวัสดีครับ
แม้
คิดฮอดบ่
ผู้ใด
มาขอเงิน
คอยป้อน
เงินเบิด ไปเฮ็ดงานบ่มีเงินใช้ ขอเงินแหน่
ยามเจ็บไข้
บ่มีเงินใช้ มาขอเงินไปใช้แหน่ บ่มีเงิน
เยียวยา
มาขอเงิน
สอนวิชา
บ่แล้ว สิกลับไปอีกอยู่นี่ มาขอเงิน
ปลอดภัย
มีบ่
เติบใหญ่
กลับไปเฮ็ดงานหั้นแหล้ว ไปใช้แล้วบ่มีเงินใช้
มีความสุขล้น มียศศักดิ์
บ่มีเงินกินข้าว
พ่อ
เบิดเงินก็เลยกลับบ้าน
อนุโมทนา
มายืมแหน่
คอยเมตตา
มีอยู่บ่
ให้
ขอยืมแหน่เด้อ
ลาย
ขอยืมแหน่
มจน
มา มา มาเอา มายืมแหน่ ฟ้าว
ตายมาลาย
มาฟ้าว มายืมแหน่
ชีวิต
เออ มาขอเงินดิ
ปันให้ทรัพย์สินบรรดาลูกทุกคน
ฟ้าว
นี่ละนาบุพการีตน ในสา
มีเท่าใด
กลหาเทียบเท่า
ให้มันกุ้มได้โดนแน่ดอก
เรามี ท่านคือ
อีกแหน่
ทอง
ส่ำนี้บ่พอใช้เด้ อีกแหน่
เป็นลูกเป็น
อีกจักหน่อยแหน่ บ่พอได้ส่ำนี่
ลืม ลืม
บ่ มีอีกอยู่บ่ มันบ่พอใช้เด้
ทั้ง
มีเท่าใดก็ขอเบิด ยืมก่อนได้บ่ สิเอามาคืนให้ดอก
มีจนน้อม
ใส่
กระมวลปรนนิบัติพัดวี กตัญญูกตเวที อันเครื่องหมายนี้ตี
เออ ยืมแหน่เด้อ สิคืนให้ดอก
คน
ป
ราชญ์โบราณสรรเสริญแยบยล
ฟ้าวอยู่
ให้เป็นคน
เด้อ
ล้ำ
ด้วยความเป็นห่วงครับพี่น้องครับ อันนี้บ่าวเอกแกล้งยายเฒ่าซื่อๆ เบิ่งด้วยความเป็นห่วงของผู้เฒ่า
เมื่อยามเฒ่า
อันนี้แกล้งซื่อเด้อ
ทั้งพ่อ ทั้งแม่และปู่ย่าตายาย มอบเคารพอภิวันยนา
เป็นหยังคือไห้
พร้อม
เป็นห่วงบ่ ย้านบ่มีเงินซื้อกินบ่
ใจ
ฮะ
ให้แสนสุขสำราญ
เอา ว่าเล่นซื่อๆ เอาคืนไว้ซะ
การไว้
เบิ่ง เว้ย แต่ผมขึ้นรถ บ่ทันได้บอกว่าไปไส เบิ่งเด้อ ย่างมาละ ขึ้นรถ
บุญส่งไป
นี่หยัง ไปกันเด้อ
กุศลทานเหมื นนั่งยานคนไกล
คิดฮอดบ่
คิดฮอดอยู่นะ
ไหลเรือนไป
อยู่ดีมีแฮงไปฮอดไปถึง
หนุนเนือง เมืองสวรรค์
พระเจ้า แต่งการเฮ็ดงานก็ได้
เกิดม
เออ
บ่มีเงินเติมน้ำมันแหล้ว
าแก้วตา
อืม
ยาใจ
เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้
แม้นม
บ่มีก็
ีผู้ใด
เอาจ้ะ
ไส
คอยป้อนข้าว
นำแม่นะ
เออมาซะก่อนก็ได้
ป้อนปลา
ฮะ
เอามาซะก่อนก็ได้บ่มีเติมน้ำมัน
ยามเจ็บไข้ผู้ใด
เอา
นอเยียวยา
มีอยู่ซั่นบ่ มีบ่
เติมหลายปานใด
สอนวิชาให้
ก็สิเติม จักพันพู้นแหล้วสิขี่ฮอด
อยู่รอดปลอดภั
มีบ่ล่ะ
ย
มีเงินพันเดียวนั่นจ้ะ
เติบใหญ
บ่ สิฮึสิเอาไว้ฮึสิให้
่เป็นผู้ เป็น
บ่ได้เงินก็
ค น
เติมบ่ฮอดแล้ว
มีความสุขล้น
เอาให้ก็ให้จ้ะ
มี
เอา
ยศศัก
เอาจ้ะ
ดินา
ก็เอาก็มาให้ซั่นตั่วล่ะ
พ่อแม่คอยอนุโมทนา
แม่น
คอยเมตตา
ไปตั่วบ่มีเงินเติมน้ำมัน
ให้ ลูกหลายามจน ก่อนตายมาลายชี
เดียวหั่นแหล้วคือสิเอา
วิตปันให้
คือเอาให้หลายอยู่คือสิว่ามีพันเดียว
ทรัพย์สินบรรดาลูกทุกคน
<laughs> เอาเมียนไว้ซะซั่นน่ะ
นี่ละนาบุพการี
<laughs>
ไปค่ะ
ตน ในสากล
โอ้ย
หาเทียบเท่าเรามี
ไปว่าหั่น
น้อยๆ มันสิเอาให้อยู่ไสล่ะคือบ่เห็น
ท่านคือร่มโพธิ์ทองของเรา
มีบ่น้อบาดนี้เนาะ
เป็นล
สิได้ไปบ่น้อบ่มีเงินเติมน้ำมันเนาะ
ูกเป็นเต้าอย่าปลาปลื้ม
หึ
ลืมตน
แม่เฒ่า
ทั้งเศรษฐี
สิได้ไปบ่ล่ะบ่มีเงินเติมน้ำมันเนี่ย
หรือผู้ดีมีจนน้อมกระมลปลนนิบัติปาทว
ได้ไปบ่เนาะ เงยขึ้นเงยขึ้นเงยขึ้นมาแม่เฒ่า
ี กตัญญู
เงยหน้าขึ้นมา
กตเวที อันเครื่องหมายนี้ตีค่าราคาคน
คือแนวดีแท้
ปราชญ์โบราณสรรเสริญแย้
โอ ยเป็นห่วงหลานคักเนาะ
บยล ให้
เป็นห่วงคักแท้
เป็นคน
ฮะ
ล้ำเลิ
เอา
ศประเสริฐงา
คือเป็นห่วงคักแท้
มันเป็นห่วงล่ะ
ม อุปถัมภ์
บ่มีก็ให้
เมื่อยามเฒ่าแก่
<laughs> เอา
ทั้งพ่อ
เก็บไว้ซะหยอกซื่อๆดอกหยังสิบ่มีเงินก็คือได้ให้อยู่หยอกซื่อๆเอาไว้
ทั้งแม่ และปู่ย่าตายา ย